สวดมนต์กันดีกว่านะครับจะได้เรียนหนังสือนะครับ
ค่ะ
มาเชิญทุกท่านเลยนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภ
ภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวาก
ขาโตภควตาธัมโม
ธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสา
นัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโต
ภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สังนะมามิ
วันนี้หัวข้อที่เราจะ สนทนากันก็คือ เรื่องศีลมีผลกับการฝึกสมาธิฌานเราอย่างไรนะครับ วันนี้หลวงพี่ขออนุญาตเอาตัวอย่างจากของจริงมาเลยนะครับหลวงพี่ไปขออนุญาตหลังไมค์กับเจ้าของเรื่องเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ว่าไม่ขอเอ่ยนามนะครับว่า บุคคลคนนี้เป็นใครนะครับ คือหลวงพี่ รอพี่ลมเข้ามานะเดี๋ยวเรา คือหลวงพี่เป็นพี่เลี้ยงให้กับ โยมคนนี้มา นานละพักใหญ่ๆเลย นะครับ แล้วก็ รู้ ว่าเวลาเขาส่งการบ้านมาเป็นแบบไหน แล้วก็ หลวงพี่ก็พยายามจะเอาการบ้านที่เขาส่งมาอ่านสภาวะของอาจารย์รถข้างในเขาให้ได้ครับว่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้ คราวนี้ คือ โยมคนนี้ครับเขา เรียกอะไรนะ เขาเป็นอัมพฤกษ์ใช่ไหม แขนขาไม่ค่อยมีแรง นะครับ คราวนี้แกก็พยายามไปบวชชีบ้างอะไรเงี้ยไปบวชอยู่บางสำนักเขาก็ให้บวชอยู่นะครับอยู่ได้พักเดียวก็ถูกเนรเทศออกมา ก็เลยคราวนี้ก็เลยพยายามหาครูบาอาจารย์เพื่อที่จะมาสอนให้ตนเองนั่งสมาธิเพราะว่าเริ่มรู้แล้วว่ากรรมมันมาเบียดเบียนแล้วใช่ไหมครับคือวิบากมันมาส่งผลแล้ว เขาก็พยายามจะสร้างกุศลนะครับทำทานบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ฝึกสมาธิอะไรครับไปเรื่อยครับ นี่ในระหว่างที่หลวงพี่เป็นพี่เลี้ยงให้อยู่ก็จะรู้นะครับว่าเขา คือเราจะเป็นคนออกแบบ อะไรนะ การฝึกให้เขาถูกต้องไหม ตอนนี้หลวงพี่ก็เริ่มให้ดูก่อนนะเพราะว่าอินทรีย์ค่อนข้างอ่อนเนี่ยก็เลยบอกถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวเราฝึกจับลมหายใจเสร็จปุ๊บแล้ว มาเอาสติมาวางถึงกลางศีรษะแล้วยกเข้าข้างใน รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ฝึกอยู่อย่างเงี้ยครับประมาณสัก 2-3 เดือนเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ 2-3 เดือนที่ผ่านมา
หลับ หลับครับ
หลับ ทุกครั้งนะครับ ไม่มีครั้งไหนเลยจะรอดนะครับเข้าไปข้างใน
อ้าว
เข้าจะให้ยกเข้าข้างในหลับอย่างเดียวเลยโดนกดล่วงหมดเข้าไป3
ก็หลับ
เดือนทุกวันโดนกดล่วงหมดทุกวัน หลวงพี่ตอนแรกไม่ได้เอะใจเลยไม่ทราบเลยนะครับนึกว่าเป็นเหมือนคนทั่วๆไปเลยเนี่ยคราวนี้หลวงพี่ก็เริ่มเอ๊ะทำไมการ คนอื่นเขาก็เข้ากันได้ทำไม โยมคนนี้แกเข้าไม่ได้สักที ก็เลยปรับใหม่ละเอาละไม่ให้เข้าฌานที่หนึ่งละเพราะหาประตูทางเข้าไม่เจอแล้วหลับ หลวงพี่ให้นั่งจับลมหายใจฝึกสมถะอย่างเดียว อีกเป็นเดือนเลยนะครับเดือน2 เดือนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นครับ จับลมหายใจยังหลับเลย2
หลับเหมือนเดิมเหรอคะ
เดือนก็หลับทุกวัน2
โอ้
เดือน จับอยู่เสร็จปุ๊บพักคอหักเลยหลับเลย เป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะครับ พอหลวงพี่เห็นแกส่งการบ้านมาว่าหลับทุกวันรู้ไหมว่าหลวงพี่ทำไง รู้เลยโยมทราบไหมครับว่าทำไมถึงเข้าสมาธิไม่ได้
ศีลไม่ดีใช่ไหมคะ
สิ่งไม่ดี
ใช่หลวงพี่ตอนนั้นหลวงพี่
กรรมปิดไป
ไม่เคยเจอเขาเป็นตัวเป็นๆนะครับเคยแต่คุยในไลน์อย่างเงี้ยคุยกันหลังไมค์แล้วก็พอเห็นรูปเขาโปรไฟล์บ้างอย่างเงี้ยครับเล็กๆน้อยๆนะครับ คราวนี้หลวงพี่ก็เลยเริ่มมานั่งสำรวจดูโยมคนนี้นะ รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ในชาติปัจจุบันนี้ยับเยินเลยนะโยม ทำแท้งไปประมาณ4 รอบ ผู้ชายนี่เพียบเลยนะโยม
อืมแสดงว่าสวย
ทั้งทะเลาะทั้งตบทั้งตีอะไรแล้วไอ้ที่แขนขาที่อ่อนแรงเกิดจากอะไรครับ
ฆ่าสัตว์เหรอคะ
ใช่ผิดศีลข้อที่1มาถูกต้องไหมที่เราเรียนในอิติวุตกะมาที่ท่านบอ
ค่ะ
ค่ะ
กว่า ถ้าเรารักษาศีลข้อนี้ดีจะเป็นผู้ที่มีกำลังมากใช่ไหม ตรงกันข้ามวิบัติมันคืออะไรครับแขนขาอ่อนแรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่วิบากมันมาแล้วใช่ไหม คราวนี้ไม่ได้เป็นแค่แขนขาอ่อนแรงมือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะโรคหัวใจด้วย
โอ้ซ้ำซ้อนนะคะ
แสดงว่าโหดโหดเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว ศีลข้อ3ก็ไม่ดีอีกใช่ไหม หนักไหมโยม
หนักมากค่ะ
หนักเลยค่ะ
คราวนี้หลวงพี่
หลวงพี่คะโรค
นะครับ
หัวใจนี่คนที่เป็นโรคหัวใจอ่ะมันเกี่ยวกันไหมคะหลวงพี่กับการที่เขาไปทำให้บุคคลอื่นคือ เจ็บใจปวดใจจนถึงแบบ
ถูก ก็ถูก
ใช่ไหมคะใช่ค่ะเพราะว่า
คือแบบขยี้ที่ใจเลยใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าโยมเห็นมีพี่ที่เขาขายของด้วยกันพี่ผู้ชายนะคะก็คือรู้จักกันมาเผินๆเนี่ยนานแล้วแต่โยมเห็นเมื่อก่อนตอนสมัยที่แก เป็นหนุ่มๆแกก็เจ้าชู้แล้วก็ตอนที่แกมีภรรยาแล้วแล้วแกก็มีภรรยาน้อยแล้วตอนนั้นมันมีเรื่องแบบใหญ่โตมากเลยถึงขนาดกับแบบจับได้แล้วก็แบบร้องห่มร้องไห้เหมือนกับแฟนเขาจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เนี่ยค่ะเขาเริ่มมาเป็นโรคหัวใจ2 ปีเนี่ยค่ะโยมก็เลยมองอ่านลงไปโอ้ทะลุหมดเลยก็เลยคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ
ส่วนหนึ่งเกิดจากสิ่งนี้ด้วยนะครับหักอกเขาไปทั่วเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ โยมคนนี้นะครับ เป็นไงครับศีลข้อ1ก็ไปแล้ว ศีลข้อ 3ก็ยับแล้วใช่ไหมแล้วโยมคิดว่า
ศีลข้อสาม ค่ะ
ค่ะ
ศีลข้อ4จะดีไหมแต่ข้อ5
ไม่เหลือค่ะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่เหลือถูกต้องไหม
ค่ะ
4กับ5อาจจะเหลือ2ก็ยังดีอยู่ ถือว่าฐานะทางการเงินก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เจ้าวิบัติจากศีลข้อ3มานี่เดี๋ยวมันพา
ค่ะ
การเงินล่วงไปด้วยเลยถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าที่เราเรียนศีลข้อ3มาแล้วเราจะรู้ใช่ไหมครับในอิติวุตกะพระพุทธเจ้าท่านจะตรัสไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นไงครับ ถ้ารักษาศีลข้อ3ไม่ดี ทรัพย์นั้น
วิบัติค่ะ
วิบัติไปด้วยเลยถูกต้องไหมโภคะนั้นน้อยเลยสลายไปเลยถูกต้องไหมครับอะไรนะท่านอะไรท่านบอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กว่าของจะมีน้อยถูกต้องไหม
มีทรัพย์น้อยค่ะ
มีทรัพย์น้อยแล้วก็มีแต่ของอะไรครับ ไม่ได้ของดีๆครับของ
ของไม่ดี
ค่ะได้ของไม่
ใหม่ๆโยมก็จะ
ค่ะ
ดี
ได้ของมือสองมั่งของมือแปด
ของมือสองของเก่า
เหมือนหลวงพี่เป็นไงรถวินเทจ รู้
ข
<chuckles>
เลย
องเซลล์นี่เกี่ยวไหมคะหลวงพี่
อ๋อ
ของเซลล์นี่เกี่ยวไหมคะหลวงพี่
ก็ เกี่ยวค่ะเกี่ยว
ไม่คือไม่ได้ของใหม่นะครับหมายถึงได้ของ
ไม่ได้ อืม
ต่อจากผู้อื่นครับ
ของมีตำหนิ
ไม่ใช่ครับ ถ้า อย่างของหลวงพี่ของมือสองหมายถึงคือเราไปรับเดย์จากคนอื่นเข้ามาอีกทีนะครับ
อืมค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ ของที่เขาใช้แล้ว
ใช่ของที่เราใช้แล้วถูกต้องไหม มันค่อนข้างชัดโอ้โหนึกกันใหญ่แล้วเอ้ยมีเราได้เคยได้
ค่ะ
อืม
มือสองมาไว้เนี่ย
เฮ้ยเราก็มี <chuckles>
เต็มบ้านเลยโยมเอ้ย
เพราะว่าช่วงนี้ของมือสองกำลังฮิต
เดี๋ยวจะรีบขายให้หมดเลยค่ะ <chuckles>
สองจาก ญี่ปุ่น สองจากญี่ปุ่นสองจากอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยของพี่
อ่ะ ไหนใครสารภาพมาดีเสื้อผ้ามือสอง
แล้วแฟนมือสองค่ะลูกนี้
มีค่ะมีค่ะ มีค่ะมี
<chuckles> เต็มเต็ม
เป็นเพราะสาเหตุอะไรครับพอดีเมื่อกี้ไปธุระแวบหนึ่ง
ศีลข้อ3โยมศีลข้อ3พวกชอบแบบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยพอเราจะได้ของใช้ก็นี่ไงในอิติพุทธศาสนาพุทธเจ้าท่านพูดถึงว่าจะมี
อืม
ค่ะ
โภคะน้อยถูกต้องไหมแล้วหลวงพี่ก็เลยเสริมบอกว่าโภคะน้อยอย่างเดียวไม่พอหรอกของที่ได้มันจะไม่ได้ของดีมันจะได้ของ
ค่ะ
second hand มาของมือสอง
ของไม่ดีอืม
ของที่คนอื่นก็ใช้รอแล้วอะ
เคยค่ะหลวงพี่เคยรถมือสองค่ะ
ลักษณะเหมือนกับเราเป็นไงครับแฟนมือสองอะใช้ต่อจากคนอื่นไม่ทีเหลือเดินเข้ามา ใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือมันชัดตัวตรงตัวเลยใช่ไหม
ชัดเบ้อ <chuckles> ชัดเบ้อ
มีใครมี
ชัดเจนเบ้อเลยค่ะ
ชอบรถวินเทจอีกบ้างไหมเนี่ย
ไม่ชอบแล้ว
แต่ก็ยังพอมีกุศลอยู่ถูกไหมคะเพราะว่ายังได้ของสิ่งนั้นมาอยู่ ไม่ใช่แบบว่าสิ้นไหลจนไม่ได้เลย
ใช่ แต่ถ้าเราศีลข้อ2เราดีเป็นไงครับ ของที่ได้จะต้องเป็นของที่เลิศถูกต้องไหม
ค่ะ
ของดีของเลิศ
ใช่ไหม มีใครใช้ iPhone บ้าง
ของปราณี ใช้อยู่ค่ะ
<laughs> เอาแต่ว่าศีลข้อ2ยังดีอยู่ใช่ไหม
ดีอยู่ค่ะดีอยู่
วันนั้นที่หลวงพี่ยกตัวอย่าง มีพระองค์หนึ่งท่านมาถามหลวงพี่ว่าเนี่ยมีตังค์อยู่ 5,000 เนี่ยจะซื้อโทรศัพท์อะไรดี ระหว่าง iPhone กับ Oppo หลวงพี่ก็นั่งดู
น่าจะได้หัวเว่ย
นั่นแหละหลวงพี่บอกว่า อุ้ยเราก็นั่งดูนะ iPhone นี่ดูท่าทางจะไม่รอดละ Oppo เถอะท่าน
<chuckles>
คราวนี้น้องโยมคนนั้นเป็นไงครับ ศีลไม่ดีเข้าไม่ได้เลยถูกต้องไหม รู้ไหมว่าทำไมพอหลังจากนั้นหลวงพี่ให้เขาไปสำรวจตนเองย้อนมาตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง แล้วเป็นไงครับ สำรวจแล้วเราจะต้องทำไงครับ
ก็หยุดการกระทำ
ตอนนี้มันหยุดอยู่แล้วโยม
หยุดการกระทำชั่วอกุศลค่ะ
มันสมควรที่จะต้องหยุดถูกต้องไหมแต่เขาก็ยังไม่หยุดถูกต้องไหมหลวงพี่แอบไปรู้มาข้างหลังว่า
ค่ะ
คุยกับอีกคนนึง คุยกับอีกคนนึงแล้วก็ไปหลอกตัง กับอีกคนนึง
อืมอันตรายนะคะ
ขนาดแบบแขนไม่ค่อยมีแรงนะ
ก็ยังมีคนคุยอยู่เหรอคะ
แสดงว่ามองไม่เห็น
ใช่ยังมีคนคุย เพราะเป็นไงครับเพราะว่า
มองไม่เห็นความผิดของตัวเองคือไม่สำนึกใช่ไหมคะ
ถูกต้องยังไม่สำนึกนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไงครับยังยูเนียนอยู่ในวงอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะยังไม่เห็นโทษ
ครับ
ใช่คราวนี้พอศีลไม่ดีแบบนี้เป็นไงครับ เจริญสมาธิไปช่วยอะไรไม่ได้เลยถูกต้องไหมเข้าไปก็ล่วง
ใช่ค่ะ
ล่วงป๊อกล่วงป๊อกอย่างเดียวเลย เป็นไงครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือคนที่ฝึกสมาธิฝึกฌานแล้วไม่ก้าวหน้าเพราะอะไรครับ จิตมันไม่คลายศีลเรารักษาได้ไม่ดีแล้วคนเหล่านี้รู้ไหมว่าที่เขากำลังทำรู้ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่ที่นั่งอ่านใจเขาอยู่นะครับ เขากำลังจะไขว้นั่นเองนะครับ
พยายามหาวิธีแก้ไขแบบผิดๆใช่ไหมคะ
ใช่เขาพยายามจะหาบุญใหญ่ๆมาเพื่อที่จะลบล้างบุญเก่าๆโดยที่ตนเองเป็นไงครับไม่ได้สำนึกเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าเราสำนึกเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บเป็นไงครับศีลเรามันจะ สำรวจเราศีลเราจะค่อนข้างดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วนะครับแล้วเราก็ตั้งใจรับผลของวิบากที่เราทำไปใช่ไหมครับ
ครับ
คราวนี้พอจิตมันคลายแล้วเป็นไงครับสมาธิมันจะเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับใช่
ใช่ค่ะ
แต่เขาไม่คลายเป็นไงครับเขาพยายามจะแบบเฮ้ยของเก่าไม่เอาแล้วกลัวทิ้งเลยแล้วก็ไปพยายามหาของใหม่ที่มีกำลังแรงจะได้หนีกรรมเก่าที่ตัวเองเคยทำไว้
ใช่
ใช่ไหมครับคือไม่ยอมรับนั่นเอง แล้วก็
เพราะว่าเจตนาในการกระทำกุศลนั้นก็ไม่ได้เพื่อกุศล
ถูกต้อง
เพื่อเป็นการลบล้าง
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เอาง่ายๆคือไม่ได้สำนึกผิดใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้องไม่ได้สำนึกเลย
ไขว้ก็คือไขว้นั่นเอง
ไขว้เลยพยายามจะ
ต้องใช้
นั่นแหละครับคือไขว้เลยพยายามจะหนี สิ่งที่ตนเองทำเอาไว้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะหนีไม่ถูกทางค่ะ
หนีไม่ถูกทางใช่
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับ ไปให้สำนักไหนสอนก็ไม่รอดอยู่ดี ใช่ไหมครับเห็นไหมครับว่าอย่างที่
ค่ะ
เราศึกษากัน ในพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่าทานต้องเป็นเหตุต้นก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีศีล เพื่อที่จะได้มีคุณธรรมรองรับสมาธิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อมี
ใช่ค่ะ
ใช
ค่ะ
สมาธิแล้วคุณธรรมของสมาธิเนี่ยจะไปรองรับปัญญาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ ถ้าศีลเราไม่ดีกระโดดไปสมาธิเลยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะครับอันนี้หลวงพี่เป็นพี่เลี้ยงมาแล้วก็
ไม่ได้ค่ะ
ดูรู้สถานการณ์ตั้งแต่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ หนาวแล้วหนาวหนาวร้อนร้อนแล้วใช่ไหมแต่ละคน เอ๊ะสำรวจกันเลยศีลดีไม่ดี
<chuckles>
โยมต้องยอมรับ
ตำรวจยับเลยค่ะ
ใช่ แหมของมือสองก็ดีนะ
อืม
ก็ตั้งใจยอมรับผลของวิบากไปแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยๆคลายของตนเองให้ดีสำรวจให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวมันวันนี้เมฆบอกมันอาจจะปกคลุมเราอาจจะมองไม่เห็นทางข้างหน้าไม่เป็นไรนะครับ เราปัจจุบันเรามาเริ่มสำรวจทรัพยากรของเราเองก่อนนะครับว่าเรามีอะไรบ้าง ไอ้ที่มันขาดมันแหว่งมันมีอะไรบ้างค่อยๆสำรวจให้เจอนะครับ แล้วก็ใช้สิ่งที่เรามีให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ อันนี้ประโยชน์มันก็มีอยู่3อย่างนะครับเราเคยเรียนกันมาแล้วนะครับ1ประโยชน์ตนเอง2ประโยชน์ผู้อื่นแล้วก็ 3ประโยชน์ส่วนรวมใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ก็ เมฆหมอกข้างหน้ากำลังเรามันก็จะดีขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวเมฆหมอกข้างหน้ามันก็จะค่อยๆคลายเอง ทำแต่ทานอย่างเดียวไม่รักษาศีลได้นะโยม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ก็ทำได้โยมแต่ว่า
มันเห็นผล
นะ
ได้แค่
ว่า
ช้า
ทาน
มันไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ใช่แต่
ค่ะ
มันสำเร็จช้า
ว่ามันพิการเท่านั้นเองโยมเวลามันพิการ
ค่ะ
แทนที่จะ
แหว่งแหว่งอะค่ะ
ใช่แทนที่
ไม่สมประกอบ
อะไรนะ ข้าวแบบมา
ไม่สมประกอบ
แบบส้มมาสักเต็มลูกมันไม่มีโยมมันก็มาครึ่งลูก
มาไม่ครบ
ใช่หรือมาก็แบบอาจจะเน่าไปสักครึ่งนึงอะไรเงี้ย
ได้กินครึ่งเดียว
ใช่แมลงหนอนมากินมา
อืมอันนี้เป็นนัยยะมากเลยค่ะ
อือฮึ
<chuckles> เป็นปริศนาธรรมมากเลยค่ะ
ปัญหาอะไรโยอันนี้มันก็ชัดเจนของมันอยู่แล้วตรงตัวมัน
<chuckles>
<chuckles>
ผิวสวยอะไรข้างนอกใช่ไหมกัดไปข้างในเป็นไงครับหนอนพุนเลย
แหว่ง
ได้กินสัก
อือฮึ
10%
ออร์แกนิกค่ะหลวงพี่
อือฮึ
แสดงว่ามีอย.
<chuckles>
รับรองนะ
ใช่ค่ะไม่มียาฆ่าแมลงค่ะปลอดภัย 100%
ไม่มีได้ย้ายว่าปลอดภัย
แต่มีหนอนแน่นอน <chuckles>
<chuckles>
ก็อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เอามาให้ดูนะครับว่า คืออันนี้เป็นหนทางที่ก็เรียกว่าคือทางแห่งความฉิบหายก็ได้นะครับอาจจะพูดเป็นภาษาบ้านๆนะครับเห็นไหมครับว่ามันไปไม่ได้ครับ ดันทุรังยังไงรู้ไหมครับว่าไม่ได้มีหลวงพี่เป็นพี่เลี้ยงคนเดียวนะครับ มีอาจารย์สำนักอื่นเป็นพี่เลี้ยงด้วยนะครับ ยังเอาไม่รอดเลยนะครับ ก็ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นศีลค่อนข้างสำคัญใช่ไหมครับ คราวนี้ในระดับของเราที่ฝึกสมาธิกันได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับ ถ้าศีลหรือว่าจิตเรายังเข้าไป ติดข้องอยู่ในอกุศลกองนั้นมากๆเป็นไงครับ นิมิตจะเป็นระดับไหนโยม
ระดับยาก
ระดับยาก
ยาก
ยาก
ระดับยากเลยนะครับเห็นไหมครับแปลยากจัง นะ คนที่นอนแล้วไม่ฝันกับคนที่นอนแล้วฝันแตกต่างกันยังไงเลย โยมว่าสองคนนี้ใครศีลดีกว่ากัน
คนที่นอนแล้วฝันค่ะ
ที่นอนแล้วฝันศีลดีกว่า
นอนแล้วฝันค่ะ
ใช่ เพราะว่าฝันลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของเทพสังหรณ์ใช่ไหมครับที่เราเรียนใน
ค่ะ
ใช่ ถ้าคนที่ไม่ฝันเลยเป็นไงครับ มืดเลยใช่ไหมมืดตึ๊บ
มืดค่ะไม่มีคำเตือน ไม่มีคำเตือนพยากรณ์ล่วงหน้า
แสดงว่ามีความเป็นสหายของ เทวดาพรหมนี่หายไปเลยใช่ไหม
ค่ะ
เห็นไหมครับมันค่อยๆละเอียดขึ้นถูกต้องไหมครับมันยิ่งละเอียดขึ้นถ้าศีลเราดีมันก็จะแทบจะตรงตัวละใช่ไหมครับ ก็ค่อยๆคลายไปนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ ว่าศีลกับสมาธิฌานมีผลไหม
มีจะถามอะไรมันมีผลแน่นอนอยู่แล้วครับ
อันนี้
เห็นตัวอย่างจากตัวเองได้อยู่แล้วค่ะหลวงพี่
แสดงว่าคนที่รอดขึ้นมาอยู่ข้างในนี้ได้ก็แสดงว่าศีลต้องดีในระดับหนึ่งเลยถูกต้องไหมจิตคลายแล้วใช่ไหมครับ เหมือนเอาตะแกรงร่อนเลยใช่ไหมครับ กรวดทรายที่เหลือก็ค่อยๆร่อนไปร่อนไปใช่ไหมครับ
มันจะยิ่งละเอียดค่ะยิ่งร่อนก็ยิ่งลงไปละเอียดค่ะ
ใช่ ก็ วันนี้ก็เป็น เรียกนะตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์นะครับว่ามันมีคนแบบนี้จริงๆนะครับ ก็จบนะครับวันนี้จบการเรียนแต่เพียงเท่านี้ก็รอบหน้าก็เดี๋ยวเราค่อยมา ถามตอบแล้วกันนะครับ
กราบขอบพระคุณหลวงพี่ค่ะ
อาจารย์ครับ
กราบขอบพระคุณหลวงพี่ค่ะ
ขอบพระคุณหลวงพี่
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
จริงๆคลิปนี้วิดีโอนี้น่าจะต้องขอบคุณโยมคนนั้นนะครับ ก็เป็นธรรมทานไปนะครับ ก็อาจจะช่วยโยมเขาได้หน่อยนึงก็ยังดี
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ขออุทิศให้กับเจ้าของเรื่องค่ะ
สาธุ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ